คือชุดจัมป์สตาร์ทครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการจัมป์สตาร์ทให้ดูครับ เริ่มต้นคีบที่ขั้วบวก มาคีบที่ขั้วลบ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ไปที่ on แล้วก็เปิดเครื่อง ตรงนี้จะแสดงสถานะของแบตเตอรี่ ของเครื่องชาร์จ ส่วนตัวนี้จะเป็น โชว์ว่าเป็น 12 โวลต์ 12 โวลต์ก็คือชาร์จแบต 12 โวลต์ โอเคครับ